เนี่ยสภาพบ้านสวยไหม
ตรงนี้มะพร้าว
เห็นไหมผมบอกแล้วเจ้าของเขาชอบตีกอล์ฟเขาก็เลย
สนามหญ้า
ใช้หญ้าเทียม ปูในบ้าน
นะ
เนี่ยเจ้าของบอกบ้านเขาไม่สวยนะบ้านเป็นบ้าน ธรรมดานะแต่ผมในความคิดผมว่าสวย7 ไร่ 2 งานเนาะ7 ไร่ 2 งาน อยู่ที่อะไรนะอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
แดนดิน
อยู่ที่ราคาเนี่ย6.5 ล้านต่อรองได้เข้าธนาคารได้อยู่ในเขตชุมชนติดลาดยาง ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านค้าชุมชนขนาดใหญ่เป็นร้านอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ เป็นจุดรวมตัวของชาวบ้านกันนั่นแหละ
จัดกิจกรรมได้สบายเนาะ
ใช่เหมาะมากเลยถ้าทำร้านอาหารทำรีสอร์ททำ ร้านกาแฟเชิง เขาเรียกว่าเชิง เกษตรอะ เชิงเกษตรท่องเที่ยวอะไรประมาณเนี้ย
ทำเป็นเรื่องก็จะท่องเที่ยวอยู่ ดักคนที่จะไปคำชะโนดไง เขาถามเหมือนกันนะ
ขับรถชั่วโมงหนึ่งขโมยขโจรก็ไม่มีเนาะแถวเนี้ย
ไม่ถามเขาแล้ว
อยู่แบบชนบทบ้านๆง่ายๆครับ
อยู่แบบพี่แบบน้อง
เงียบสงบ
อยู่ส่วนตัวแต่อยู่ในหมู่บ้าน
รู้จักกันหมดเนาะ
รู้จักกันหมด
แล้วชาวบ้านแถวนี้ใจดีด้วย
ไม่เชื่อลองยืมตังค์เขาเจ๊ <laughs> เหยี่ยวที่ดินรับทำสื่อโฆษณา
อสังหาทุกประเภท หรือไม่จะเป็นแบรนด์สินค้าทุกอย่าง ใครมีที่ขายไม่ได้ ติดต่อมา ใครมีสินค้าอยากขายอยากโปรโมทติดต่อมา ก่อนจะจ้างผลงานไปดูเอานะเพจ TikTok Facebook YouTube ชื่อเดิม 289 เปลี่ยนใหม่เป็นเหยี่ยวที่ดิน ชื่อช่องใหม่แต่หัวใจยังคงเดิม
คงเดิม
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สมแล้วครับที่ขับรถมาไกลช้างเผือกมันอยู่ในป่าลึกเขาว่าอย่างนี้
แต่ตรงนี้ไม่ใช่ในป่านะ
ในเมืองชุมชนเลยแหละบ้านสวนนะครับอยู่ที่สว่างแดนดินสกลนครทีมงานเราเนี่ย
ชุมชน
จ้างมาให้มาทำรีวิวเพื่อจะขายอะเนาะเอาตรงๆอะปัจจุบันก็มีพี่ชายเขาอยู่บ้างไม่อยู่บ้างแต่เมื่อก่อนเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเขารับราชการที่นี่เป็นคนพื้นที่เลยที่แปลงเนี้ย7 ไร่ 2 งานมีสวนมะพร้าว คือเรื่องของเรื่องอ่ะ
เขาจะทำไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
เป็นไรอ่ะ
ฟิชชิ่ง
ใช่เขาจะขุดบ่อเลี้ยงปลาเอาดินขึ้นมาถมบริเวณปลูกบ้านเนี่ย แล้วโครงการล่มเนี่ยจากเสาหลักไม่อยู่เจ้าของเนี่ยมีรสนิยมชอบตีกอล์ฟนะครับเขาก็เลยทำขอบบ่อเนี่ยเป็นสนามหญ้าเป็นไว้ซ้อมกอล์ฟเวลาว่างๆตอนเย็นตอนวันหยุดตอนนี้เรามาอยู่อีสานนะครับใครอยู่เป็น
ในบ้านใช่ไหม
FC ของช่องเราอยู่สกลนคร พิมพ์กดเข้ามาได้นะครับทำกับข้าวรอได้เลยเราจะไป
ยกมือก็ได้ยกมือแล้วเราก็เห็น
<laughs> ภาคอีสานทั้งหมดนะครับเราก็ยังรับงานอยู่ทั่วราชอาณาจักรถ้าไปเชียงใหม่ต้องออกค่าตั๋วเครื่องบินให้เรานะ แต่หน้านี้เขาไม่ให้ขึ้นเครื่องหรอก
<laughs>
อ่ะเข้าเรื่องกันเลย ติดถนนลาดยางเส้นอะไรนะ
2040
2040 ลงจากเส้น 22 มาแค่
ประมาณ2 กิโลได้ป่ะ มันเข้าได้สี่ทางอ่ะ
เข้าได้เยอะครับ ติดอยู่เนี่ยลานอเนกประสงค์ของหมู่บ้านเลยนะ
เออ
ไม่ได้อยากจะขายตั้งแต่แรกคืออย่างที่บอกนะครับว่าเสาหลักของครอบครัวไม่อยู่แล้วในทีนี้ต่างคนต่างมีครอบครัวกันลูกหลานก็แยกย้ายกันไปอยู่
เออ
ใช้ชีวิตหลักๆ อยู่ที่โคราชนะครับบ้านหลังนี้ก็เลยจำเป็นต้องขายมันเขาเป็นรับราชการเกษียณทั้งคู่ห่างจากอุดรนิดเดียว
นี่ดิคำชะโนดเนี่ยใครรู้จักป่ะ
50 กิโล
50 กิโล
เออใครไม่รู้จักคำชะโนดบ้างล่ะที่ว่ามีพญานาคอะนะ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาที่ว่าขอหวยกันดังๆอะนะ
เอานี่เดี๋ยวก่อนจะไปก่อนจะมาชมที่ก็ไปแวะคำชะโนดก่อน
วันนี้ทีมงานเราก็เลยถือโอกาสเข้ามาไปไหว้คำชะโนดกันทั้งทีมงานเลยนะครับไหนๆเพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ
เดี๋ยวเราไปคำชะโนดแล้วก็ไปขอพรก็ให้ท่านผู้ชมที่ชมช่องเราก็รวยกันไปด้วย
พรที่ซีเว่นก็มีครับซองละ22 บาท
22 บาทตอนนี้ลดว้ายเอากันแดด
นี่บรรยากาศผมว่าน่าอยู่นะ อันเนี้ยเขาตั้งใจขุดสระนะขุดสระเพื่อที่จะทำเป็นบ่อตกปลาเลี้ยงปลาเพื่อจะเก็บค่าคันเบ็ดอ่ะใครรู้จักไหม fishing อะครับที่ว่าคันละ100 200อะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถทำได้ บ่อก็ไม่ลึกมาก ดินไม่ได้ขายนะ บางคนเห็นว่าคิดว่าขายดินไป ดินเนี่ยเราถมอยู่ตรงนู้น
เออเออ
บริเวณบ้านเนี่ย ล้อมรั้วหมดแล้วนะครับ7 ไร่ 2 งาน
แล้วก็เนี่ยรถยนต์สามารถวิ่งได้นะ
วิ่งได้
วิ่งรอบเลย
วิ่งได้รอบเลย
ด้านนี้อยู่ที่ประมาณสัก100 กว่าเมตร
เออผมว่าถ้าใครพอมีกำลังนะแปลงนี้ขายเท่าไหร่นะยาย
6.5 ล้านพอ
6.5 ล้านนะครับท่านอย่าเพิ่งว่าแพงหรือถูกนะ ท่านลองมาสอบถามราคาพื้นที่ข้างเคียงก่อนนะ ที่เขาปักป้ายขายอ่ะท่านลองสุ่มโทรดูก็ได้ในพื้นที่ละแวกนี้นะ
ยายมาเมื่อเช้ายายถามแล้ว
เพราะแปลงติดกันเนี่ย เฉลี่ยแล้วแปลงเนี้ยไร่แล้วไม่ถึงล้าน
เออ
แปลงติดกันเนี่ย ติดกันเดี๋ยว
ล้านสี่เฮ้ย
หนึ่งงานเขาขายอยู่ที่600,000เท่ากับว่า6 4 24ไร่ละ2.4 ล้าน
เออล้านสี่2 ล้าน 4
ก็ลองมาสอบถามดูก็ได้ครับ เลี้ยงปลาบ่อตกปลาหรือธุรกิจร้านอาหารรีสอร์ทเนี่ยรีสอร์ทเป็นหลังหลังหลังเลยทำไมจะไม่ได้ล่ะเจ้าของเขาคิดจะทำแหละ
ได้ แล้วก็ทำเป็นร้านอาหารให้หน่อยที่ตรงตัวบ้าน
ใช่เนี่ยบางคนเขาแบบไม่ชอบบ่อน้ำเนาะ
เออ
เพราะว่ามันเหมือนเสียพื้นที่ไปแต่บางคนอ่ะ ใช้ประโยชน์จากบ่อน้ำได้คุ้มค่า
อ้าวเขามีแนวคิดคนละอย่างกันนะ
ใช่เนี่ยถ้าท่านทำเป็นรีสอร์ทก็ได้อะลงมาอยู่ในน้ำในสระก็ได้ หรือขอบสระก็ได้ หรือจะทำเป็นร้านอาหารมีซุ้มนั่งเป็นรอบๆไป เพราะแถวนี้มันเดินทางสะดวกสบายมันก็ไม่ไกลมาก
อืม
ในบ้านเนี่ยสู่สภาพบ้านเนี่ยเขาอยู่นี่มา40กว่าปี เป็นราชการอยู่ที่นี่นะ
มีรอยร้าวรอยแตกป่ะ
มันก็มีบ้างแต่บ้านเนี่ยใช้วัสดุเป็นอิฐประสานทั้งหลัง
อ๋อ
อิฐประสานเนี่ยคนโบราณโบราณนี่มันทนแข็งแรงมาก มันดีกว่าอิฐบล็อกอิฐแดงดีกว่าอิฐมวลเบาอีกนะ
อ๋อ
ผมว่าพื้นที่ location มันโอเคนะ แล้วเนี่ยเขาถมไว้เต็มเลย
แล้วตรงนี้สูงกว่านะ
ใช่
สูงเข้ากระดาษถนนเลยนะ
แล้วเขาเอาลูกรังมาลงอีกนะ ลงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ดินอย่างเดียวนะ ลูกรังนี่ซื้อมา
ลูกรังก็หินแบบคล้ายๆหินกรวดนะ
เพิ่งลงได้ไม่นานนี่เอง ตอนแรกลูกสาวเขาตั้งใจจะทำรีสอร์ทที่นี่ ทำรีสอร์ททำร้านอาหารร้านกาแฟอะไรอย่างนี้
ก็ดีนะ
แล้วทีนี้เขามีครอบครัวที่โคราชก็เลยต้องย้ายออก
เขาเรียกว่าดักคนที่จะไปคำชะโนดไง
ใช่
เขาถามเหมือนกันนะ
จริงๆก็ไม่ไกลขับรถชั่วโมงนึง เนี่ยสภาพบ้านสวยไหม
ตรงนี้มะพร้าว
เห็นไหมผมบอกแล้วเจ้าของเขาชอบตีกอล์ฟเขาก็เลย
สนามหญ้า
ใช้หญ้าเทียม ปูในบ้าน
เขาไม่ได้ตีแบบรุนแรงนะ
เนี่ยเจ้าของบอกบ้านเขาไม่สวยนะบ้านเป็นบ้านธรรมดานะแต่ผมในความคิดผมว่าสวย ลองเข้าไปชมข้างในดิ แล้วดูกอไผ่เนี่ย
โอ้โห
จัดการแบบไม่เกะกะไม่เลอะเทอะไม่ รกอ่ะ
แล้วใบมันเขาก็มาสมไว้ทำ
ใช่มันก็เป็นปุ๋ยอ่ะ ไปดูในบ้านก่อนเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบบ้าน
เอา
เข้าไปดูในบ้านก่อน
ให้ยาว ให้ยาวเข้าได้ปะ
มีปั๊มบ่อบาดาลอยู่หนึ่งบ่อนะครับติดปั๊มมาแล้วด้วย เดี๋ยวเอายันออกก่อนเดี๋ยวยายเข้าไม่ได้
<laughs> เข้าได้เขาบอกแล้ว
เดี๋ยว มันจะมีอยู่ทั้งหมดกี่ห้องนะ3 ห้อง ดู
เดี๋ยวเข้าไปดูก็ได้
มันก็ได้ปูหญ้าเทียมมันก็ได้ feel อีกอย่างนึงเนาะ แล้วนี่อันนี้ต้นอะไรต้นข่อย
อันนี้ข่อย โอ้ยข่อยในไม้โบราณนะ
ใช่
โบราณพอๆกับยายเนี่ย
<laughs> มันก็บรรยากาศดีอ่ะ ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับ <laughs> นี่เจ้าของบ้านใจดีนะครับ
<laughs>
นี่ใช้อิฐประสานทั้งหมดนะครับ ความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงเก็บเสียงได้เนาะ ยายเปิดไฟให้หน่อย
ตรงไหนแล้วยายไม่เคยมาซะด้วยจริง
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึงนะครับ มันมืดนิดนึง
ไม่ใช่แล้วตรงนี้ไม่ใช่แล้วมาแล้วมาแล้วแหม
น้ำติดไฟไหลนะครับ
น้ำไหลไฟติด
เอาเหรอ อันนี้เป็นห้องหลานเขา หลานคนเล็กเปิดได้ครับเปิดได้ ใช่ อันนี้ก็เป็นห้องนอนที่2ปัจจุบันก็นอนกันอยู่ห้องนี้นะ
อ๋อ
ห้องนี้ก็กว้างมาก แล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่ง
โน่นไง
อันนี้เขาเก็บของรอคนซื้อใหม่ละ
โอ้
ที่ผมเห็นสภาพนะครับที่ว่าจะต้องรีโนเวทใหม่ก็คือเป็นฝ้านี่แหละเพราะเขาใช้ฝ้าแขวนเนี่ยเวลาโดนลมมากๆมันก็จะ
อ๋อ กระพือ
ใช่มันจะกระพือมันก็จะหลุด ถ้าเป็นฝ้าแผ่นเรียบมันก็จะอยู่ได้นานกว่า อันนี้เราก็จะมีอีกห้องหนึ่ง นี่เป็นห้องเก็บของปัจจุบันนะ
โอ้เฮ้ยกว้างนะ
ห้องนี้มันก็ กว้างดิ
ทำเป็นห้องนอนได้เลยทีเนี่ย
เนี่ย กว้างมากเนี่ยเขาเก็บของไว้แล้วแล้วเราก็เดินมาเนี่ยมันก็จะมาเจอหน้าบ้านตรงเนี้ย
อืม
เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ประตูออก ไปโผล่หน้าบ้านเมื่อกี้ที่เรายืนอยู่
อืม
บรรยากาศดีแล้วเนี่ยเห็นไหมอิฐประสานทั้งหลังเลย เนี่ยแข็งแรงมาก
ที่ใจนั่นก็ต้องมาทาสีใหม่แล้วก็ทำฝ้าใหม่เนาะ
ทำฝ้าอย่างเดียวครับที่มีปัญหาคือฝ้าอย่างเดียว
อืม
ตามสภาพเนาะบ้านนี่ โห อย่างที่ผมบอกเขาอายุราชการเขา40 ปีอ่ะ
อืม บ้านก็น่าจะพอๆกันนะเนาะ
ใช่ ตัวบ้านก็มีวาย
<laughs> มันจะดูมันจะดูเนอะ
อันนี้ก็จะเป็นที่ซักล้างเนี่ย ที่ซักล้างราวตากผ้าอะไรก็อยู่ตรงนี้เลย
อืม ออกมาก็เป็นหลังบ้าน
ครับ
อืม
เนี่ยออกมาก็จะเป็นบ่อ
อืม บอกอะไรเนาะ ไม่ไม่ใช่
บ่อน้ำบ่อปลา
เราไม่ใช่นั่น
โครงบ้านนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับไม่มีทรุดไม่มี ร้าวไม่มีพัง
อืม
มีที่ปัญหาใหญ่ๆก็คือฝ้าอย่างเดียว
อืม
ขโมยขโจรก็ไม่มีเนาะแถวเนี้ย
ไม่ถามเขาแล้ว
อยู่แบบชนบทบ้านๆง่ายๆครับ
อืมอยู่แบบพี่แบบน้อง
เงียบสงบ
เงียบ อยู่ส่วนตัวแต่อยู่ในหมู่บ้าน
อ่า
รู้จักกันหมดเนาะ
รู้จักกันหมด
แล้วชาวบ้านแถวนี้ใจดีด้วย
อืมไม่เชื่อลองยืมตังค์เขาสิ
<laughs> เขาให้ไหม
<laughs> ไม่ <laughs>
ให้อย่างอื่นนอกจากตังค์ อันเนี้ยถ้ามีโต๊ะหินอ่อนก็มาปูนั่งตรงนี้เนาะ
ก็ยืมไปสิ
นั่นใครแล้วนะ
เฮ้ย
เดินเลาะอยู่นะ
เสื้ออะไรเนี่ยดูอะไรของเขาเนี่ย
ไปดูรอบบ้านต่อ
อืม
ผมว่าบรรยากาศดีแล้วพื้นที่มันเหลือเยอะสามารถทำอย่างอื่นได้อีกอย่างที่บอกนะครับเหมาะมากเลยถ้าทำร้านอาหารทำรีสอร์ทเชิงเกษตรท่องเที่ยวอะไรประมาณเนี้ย
อืมทำเป็นเรื่องก็จะท่องเที่ยวอยู่
ปั๊มน้ำอยู่นี่ มีบ่อใหญ่1บ่อบ่อเล็ก2บ่อนะครับ
อืม
ถ้าท่านไม่เอาท่านก็กบ แต่ผมว่ามีเอาไว้ดีแล้วเพราะว่า
ใช่
ถ้าเราจะทำธุรกิจเหมือนร้านอาหารเหมือน บ่อตกปลาเงี้ยมันก็ควรมีเราไม่ต้องไปขุดเห็นไหมเขาถมตัวบ้านเนี่ยสูงกว่า อันนี้บริเวณหลังบ้าน บ้านไม่ใช่หลังเล็กๆนะหลังใหญ่นะ
อ่า แต่เราไม่ได้ถามว่ากี่ตารางเมตรเนาะ
ไปดูปั๊มน้ำนี่บ่อบาดาล เนี่ยถ้าเอาแมคโครมาสางดีๆปัจจุบันก็มีปลาอยู่นะครับเขาเลี้ยงอยู่นะ
อืม
ขอบบ่อก็จะเป็นพวกมะพร้าวน้ำหอมทั้งหมด
แล้วก็มะพร้าวแกงด้วย
มะพร้าวแกงเราไม่ต้องแกง
ให้มะพร้าวมาแกงโอ้
เออบรรยากาศดีตอนนี้ ฝนกำลังตกพรำๆแล้ว
<laughs>
แต่เราก็ต้องรีวิวนะเพราะเราขับรถมาไกล
อืม
จากกรุงเทพมาเนี่ย ประมาณ8ชั่วโมง
ไม่กว่าเจ้
9ชั่วโมง
เออ
ประมาณนั้น เพราะว่าผมมาเมื่อเช้าเนี่ยออกเดินทางกันตี 2บ้างตี 3บ้างตี 4บ้างมาแล้วมาเจอกัน
อืม
แต่ก็ดีนะครับ ถนนมันวิ่งง่ายเนาะ
ใช่
ทางอีสานนี่น่าอยู่มาก อันนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งที่สวยอยู่เป็นบ่อบัวนะครับ
วิ่งมาตัดถนนเส้นอะไรนะที่ออกจากสระบุรีมาไอ้หนอ
ฮะมิตรภาพ
ถนนมิตรภาพ
มิตรภาพยังเหมือนเดิมครับ ติดเหมือนเดิม นี่บ่อบัวเป็นบัวแดง
อืม
บรรยากาศดีไหม
ดีดิ
เออ ดูมะพร้าวนี่เขาจุดไฟเผาเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้เราเนี่ย
อืม
ก็เดี๋ยวมันก็ฟื้นมันไม่ได้ตายหรอก
อืม
แต่คนเนี้ยตาย
ทำไมอ่ะ
ดู
ฝนตกใจ
ใช่
ผมมันจะละลายขนาดนั้นแล้วไอ้หนอ
มันมาแล้ว เอาไปว่า7ไร่2งานเนาะ7ไร่2งาน อยู่ที่อะไรนะอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
อ่า
อยู่ที่ราคาเนี่ย6.5 ล้านต่อรองได้ เข้าธนาคารได้อยู่ในเขตชุมชนติดลาดยาง
อืม
ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านค้าชุมชนขนาดใหญ่ เป็นร้านอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ เป็นจุดรวมตัวของชาวบ้านกันนั่นแหละ
จัดกิจกรรมได้สบายนะ
ใช่ เนี่ย เอายังไงอะฝนตกแล้ว ตกจริงๆนะเนี่ย
ยายก็ไม่กลัวโอเค
ทำไมอะ
โอ้ยายทนแดดทนฝน โอ้
อ่ะแต่กล้องอะกลัวแล้วล่ะ
<laughs>
ไปก่อนขอฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับอยู่ที่สกลนครเนาะถ้าใครผ่านไปผ่านมาจะมาคำชะโนดก็ลองเข้ามาดูก็ได้นะครับ
เข้ามาดูหรือเข้ามาคุยกับพี่เจ้าของเขาเนี่ย
อ่า
ว่าจะต่อรองราคาอะไรก็ว่ากันไป
โอเคนะครับผม
ไปแล้วจ้ะ
บ๊ายบายละ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม ถ้าใครสนใจก็นัดชมที่ได้เลย ผ่านเจ้าของเลยครับผม ก็ไปติดต่อเจรจากับเจ้าของเองเลยครับ